คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม พฤติกรรมการลอกเลียนแบบ ไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะครับผมกับช่อง 88 Family Channel นะครับวันนี้ก็จะมาสอนเข้าเกมที่สามารถซื้อฟีเจอร์ได้ในค่าย PG นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าค่าย PG กันก่อนนะครับผม เกมที่สามารถซื้อฟีเจอร์นะครับก็มีหลายเกมมากนะครับผมในค่าย PG นะครับผมอ่ะ เกมแรกนะครับผมขออ่ะเดี๋ยวไปดูเกมแรกนะครับผมเป็นเกมคานิชา for Two นะครับผม เกมพระพิฆเนศนะครับ เกมนี้นะครับผมก็สามารถซื้อ free spin ได้นะครับขั้นต่ำ300 บาทนะครับผม สามารถปรับ bet ไปเรื่อยๆได้นะครับก็ ราคา free spin ก็จะขึ้นตามราคา bet นะครับที่ทุกคนปรับนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมขั้นต่ำ300 บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งสักอีก 2-3 เกมนะครับ ก็จะเป็นเกม ไก่เชิญวินนะครับผม ขออภัยนะครับเน็ตอาจจะช้านิดนึงนะครับผม ก็จะเป็นเกมไก่เชิญวินนะครับผมเกมไก่เชิญวินก็สามารถซื้อ free spin ได้ขั้นต่ำ200 บาทนะครับผม ในปรับ bet ไปราคาก็จะขึ้นเหมือนเดิมครับผม เห็นไหมครับ 3,000 บาทนะครับ สูงสุดของเกมไก่เชิญวินนะครับก็คือ 5,000 บาทนะครับผมขั้นต่ำสุดก็200 บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกสักหนึ่งเกมนะครับผม ตัวนี้เลยนะครับผมเป็นเกมเจ้าชายหิมะนะครับเจ้าชายน้ำแข็งนะครับผมเป็นเกมที่กำลังฮิตอยู่ในตอนนี้นะครับผม เกมนี้นะครับก็สามารถซื้อฟีเจอร์ได้นะครับขั้นต่ำ300 บาทนะครับผม ปรับไปเรื่อยๆนะครับก็สามารถซื้อได้ตามราคาตาม bet ที่เราปรับนะครับผมก็สามารถซื้อได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมายกอีกสักหนึ่งเกมนะครับผมเป็นเกมเคียวพัตตานะครับผม เกมที่ฮิตด้วยเหมือนกันนะครับผม เกมนี้นะครับผม free spin ของเขานะครับก็ซื้อได้ต่ำสุดที่150 บาทนะครับผม ปรับ bet ไปก็จะเพิ่มราคาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ ของเกมนี้นะครับสูงสุดแค่ 7,500 นะครับผม ก็มีเท่านี้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเกมที่สามารถซื้อฟีเจอร์ได้ในค่าย PG นะครับผม แล้วก็จะมีเกมที่ไม่มีฟีเจอร์ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำให้ดูนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกด Subscribe และแชร์นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปเกมใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ